สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ Honda CRV รุ่นพิเศษ Wise Edition ปี สองพันเก้า สองจุดศูนย์ อี แอล ตัวท็อปสุด ขับ สี่ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ วันนี้เปิดในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆ สบายๆ ได้สีขาวครับ ตัวพิเศษคันนี้ต้องบอกว่า rare item สุดๆ ใครตามหาอยู่เอาไปใช้ครับ คุ้มค่าครับ ขับกันยาวๆ ที่นี่บริการทั้งก่อนการขายและหลังการขายครับ จัดส่งรถทั่วประเทศครับ ถึงหน้าบ้าน สไลด์ให้ถึงที่ครับ ง่ายๆที่นี่ที่เดียวนะครับ ส่วนจัดไฟแนนซ์ก็มาคุยกันได้ครับ เครดิตดีไม่ดีอย่างไรนะครับ เอาที่ใช่เอาที่ชอบครับ รับรองเราดูแลให้อย่างเต็มที่เลยนะครับ รถจอดอยู่บางบัวทองนะครับเพื่อนๆ ใครสนใจนะครับเฮียนัทเข้าใจดีครับ มาคุยกันได้เลยนะครับ รถคัดสรรพิเศษให้กับสมาชิกครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่เหนือใต้ออกตกนะครับ เราดูแลทั้งหมดเลยที่ผ่านมาการันตียอดขายให้กับสมาชิกได้ทราบกันแน่นอนนะครับ รับรองไม่ผิดหวังใครสนใจนะครับ ขอคนที่นัดหมายกันมาดูรถนะครับ หรือคนพร้อมนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ รุ่นพิเศษรอท่านอยู่ครับ